สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่กดมาเจอคลิปนี้นะคะ เมนูเดิมๆมาอีกแล้ว วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสค่ะ อันนี้ก็คือจี้ต้มน้ำซุปมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะ ว่าจะไม่ถ่ายอัพถ่ายดีกว่านิดๆหน่อยๆเนาะเป็นมันไม่มีคลิปลงเลยมันเป็นเดิมๆเนาะ อันนี้จะเป็นซี่อ่าเป็นกระดูกนะคะ มีเนื้อติดนิดๆเอามาทำเป็นน้ำซุปนะคะ แล้วก็เป็นหมู นี่เป็นกระดูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูชิ้นนะคะ เราเอามาต้มแล้วเราจะไปซอยหั่นใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำซุปนะคะ นี่น้ำซุปที่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ เป็นแบบนี้ ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะตัวนี้ก็ต้มน้ำที่จะลวกเส้นนะคะ ตัวนี้เป็นกระเทียมเจียวค่ะ เป็นกระเทียมเจียว เราเจียวเองค่ะ เป็นต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยอะไรก็ช่างเราใส่ไปด้วยกันหมดเลยค่ะ น้ำมันค่ะ เป็นผักค่ะ ผักที่เราจะใส่เป็นกวางตุ้งไต้หวันนะคะ ถั่วงอกนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะเพราที่เราจะทำผัดกะเพรากันเย็นนี้นะคะ เดือดตามใจชอบของเขานะคะ ตอนนี้เดือดก็ปิดแก๊สแล้วนะคะ ลวกเส้นต่อไปค่ะ หมูที่จี้ได้เอาตับออกมาหั่นนะคะ เอามาหั่นเตรียมที่จะใส่เข้าไปในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลวกเส้นลวกอะไรแล้วนะคะ ถั่วงอกที่จะไม่ลวกนะคะ เพราะว่าถั่วงอกอ่ะ มันสุกไวเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ ตักน้ำซุปใส่มาแล้วนะคะ ใส่ต้นหอม
พริกไทย
พริกไทย เดี๋ยวก็ตักกระเทียมเจียวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ เจอกันค่ะ
แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวเราทำเองเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส
แซ่บมากเส้นนุ่ม
โอ้ยดูเส้นค่ะ ปาดดูน้ำซุป ตักสีน้ำซุปเลยค่ะ
บอก
โอ
บอกที่ว่าเส้นยี่ห้ออะไรสีอะไร
้ย เราซื้อเส้นตราดอกบัวมานะคะ
ลองดูครับเส้นนี้
ลองดูเอาป๊าป๊าชิม
ผัดก็ได้ต้มก็ได้อะไรได้นะ
เอาป๊าป๊าชิม
อืม ไปเจอเส้นนี้แล้ว
อืม
ตั้งแต่วันนั้น
นี่
แล้วบอกว่าเส้นจันทร์ เส้นจันทร์มันก็ยังไม่นี่ ไม่นุ่มเจอตาเดอะบอยหืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งราคาถูกด้วยยี่สิบแปดสามสิบอยู่มั้ยเนี่ย
เส้นอื่นมัน
เราทำกินเองค่ะมันถูกปากเราเนาะก๋วยเตี๋ยวอะ
มันติดเนาะ
ไม่มันอยู่ที่เส้นด้วยนะ
เหรอคะ
เส้นกับน้ำซุปถ้าเส้นไม่อร่อยน้ำซุปถึงจะอร่อยก็ไม่อร่อยอยู่ดี
ที่ทำกับข้าวผ่านไหมคะ ตอบตามความจริง อย่าเข้าข้างกัน
โอ้
ทานค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยนี่กินอะไรอื่นนะเนี่ย
ทุกอย่างเลย
อันนี้ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวของชินะคะ โอ้ทำไมสีในกล้องมันไม่เหมือน สีข้างนอกอะ
อะไรลูก อืม
โอเคค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว